ขั้นตอนการ Update และ Restore หลังจากที่เชื่อมต่อ iPhone เข้ากับคอมพิวเตอร์หรือว่า Mac เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อโปรแกรมเด้งขึ้นมาให้คลิกที่กู้คืนนะครับ หลังจากนั้นกู้คืน iPhone ครับ โปรแกรมจะแจ้งเตือนขึ้นมาให้เรากดกู้คืนและ Update ครับ ส่วนนี้โปรแกรมจะแสดงข้อมูลความปลอดภัยขึ้นมานะครับ ให้เรากดยอมรับไปได้เลยครับ โปรแกรมก็จะเริ่ม Restore นะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีหลอดดาวน์โหลดขึ้นมาบน iPhone ก็เช่นกันนะครับ หลังจากเสร็จแล้ว iPhone ก็จะกู้คืนการตั้งค่าโรงงานเรียบร้อยครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นการตั้งค่า iPhone เพื่อเข้าใช้งานนะครับ ภายในคลิปจะเป็นการตั้งค่าแบบคร่าวๆนะครับ เพื่อให้เข้าใช้งาน iPhone ได้เลย หากใครติดปัญหาตรงไหนสามารถเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ MacUp Studio Phitsanulok นะครับ